กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเพื่อนๆทุกคนครับผมอยู่กับผมดิวช่องดิวนะครับกับรายการมานั่งเล่าครับแล้ววันนี้จะมีประสบการณ์จาก แม่นะครับก็คือเป็นช่วงวัยเด็ก
ใช่
เด็กแค่ไหน
ประมาณเจ็ดแปดขวบแล้วตอนนั้นกำลังจะขึ้นปหนึ่ง
จำได้ขนาดนั้นนะ
เพราะ จำจำได้แต่ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องเนี้ยจำได้ว่าตัวเองอะยังเล็กอยู่
<laughs>
วิ่งดอกแดกดอกแดกตามแม่
อ่ะก็คลิปนี้ก็คุยกับแม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นเรื่อง เรื่องแปลกๆในหมู่บ้านแล้วกันต้องบอกว่าแม่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ ก็อย่างที่ว่าแหละเด็กมากนะแล้วก็
อืมจำได้เด็กก็จำได้เพราะว่าเออเด็กสมัยก่อนแข็งแรง
โอ้ยสมัยนี้ก็แข็งแรง
อืมแข็งแรงวิ่งตามท้องไร่ท้องนา
อืม เดี๋ยวเด็กสมัยเราเดี๋ยวก็พอโตไปปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะพูดอย่างเงี้ยแหละเด็กสมัยก่อนก็แข็งแรง ไม่ย้อนไปยุคหินเลยตัวเท่าไดโนเสาร์ อืมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปฟังแม่ เล่าประสบการณ์กันเลยแล้วกัน
อืม คือเมื่อสมัยเด็กตอนนั้นก็คือมันจะมีเรื่องปอบปอบเยอะมากสมัยก่อนเนี่ย คือปอบ ชื่อว่าตาอ่างเนาะแกก็ได้ เวลาแกเดินผ่านตรงไหนเนี่ยแกเดินมาแต่ปอบปอบแก จะไม่จะไม่แรง จะไม่กินคนกินแต่สัตว์กินไก่กินหมูกินเป็ดกินวัวกินอะไรกิน แต่จะไม่จะไม่เข้าคน ปอบคนก็ไม่ค่อยกลัวแกเท่าไหร่หรอกแต่ว่า ขึ้นชื่อว่าปอบว่าไม่กลัวก็วิ่งหนีเหมือนกันเวลาแกเดินผ่านมานะตอนเป็นเด็กนะถ้าบอกว่าอุ้ยพ่อใหญ่อ่างมาแล้วผู้น่ะผู้น่ะคือเด็กๆจะวิ่งหนีกันเลยกลัว เพราะรู้ว่าทุกคนรู้ว่าแกเป็นปอบไง แล้วมีอยู่มาวันหนึ่งอืมแกก็เดินเข้ามาในหมู่บ้านปกติแกจะเดินอ้อมหมู่บ้านนะวันนั้นไม่รู้ยังไงเราเป็นเด็กก็วิ่งเล่นอยู่ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่สมัยก่อนนี่เขาจะนั่งชุมนุมกัน นั่งคุยกันนี่แหละ ทำไร่ทำนาเสร็จก็ไม่มีอะไรก็สมัยก่อนมันจะไม่ค่อยมีอะไรมากมายทำนาก็ จบก็จบเลย อ่าปอบพ่อใหญ่อ่างเนี่ยปกติแกจะเดินอ้อมหมู่บ้านไป
อืม
วันนั้นแกเดินผ่าเข้ามาในหมู่บ้าน คือพอเห็นตาอ่างเขาบอกอ้าวพ่อใหญ่อ่างมาเด็กน้อยแล่นหนี แม่ก็วิ่งหนีเลยกับหลายคนเด็กๆอะหลายคนวิ่งเล่นอยู่ แล้วพอแกเดินผ่านปุ๊บ เป็ดก็เดินผ่านมาพอดีเป็ดสมัยก่อนเขาก็จะเลี้ยงกินไข่ เลี้ยงไม่ได้มันไม่ได้ไข่ในเล้าด้วยนะสมัยก่อนไข่ตาม ป่าสับปะรดอะไรพวกเนี้ยเด็กๆก็จะรู้ไปคอยเก็บ
อืม
พอยายอ่างก็เดินผ่านมาเป็ดก็ตามตูดกันต้อยต้อยต้อยไปเจ็ดแปดตัวจำได้วิ่งเล่นอยู่ ตอนนี้ เด็กก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเพราะวิ่งเล่นได้ยินแต่เสียงผู้ใหญ่บอกว่าอ้าว พ่อใหญ่อ่างกินเป็ด เราก็หันไปดูตอนเป็นเด็กก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่ผู้ใหญ่อ่ะ เขาอยากพิสูจน์ว่า เอ๊ะ ตาอ่างเนี่ย กินเป็ดจริงหรือหรือมันเป็นอะไรตาย คือทุกคนก็คิดว่าน่าจะเป็นปอบพ่อใหญ่อ่างกิน เพราะว่าพ่อใหญ่อ่างเดินผ่านปุ๊บเป็ดมันมันเดินตามหลังกันมามีตัวหนึ่งล้มลงไปตายชัก หงายท้องชักแตกแตกแตก ได้ยินแต่ผู้ใหญ่บอกว่าลองพิสูจน์สิ ไอ้เราก็เป็นเด็กก็ไม่ได้ไปสนใจเท่าไหร่ แต่ว่าได้ยินพอเขาผ่าเสร็จเขาบอกว่า ตับอะแตกละเอียดเลย ตับเป็ดอะแตกละเอียดเลยเขาผ่าดูในเครื่องในนี่แตกเละเลย เอ๊ะเขาบอกมันเป็นไปได้ยังไง ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นปอบตาอ่าง แล้วก็พออยู่อยู่อยู่มาวันหนึ่งอันเนี้ย อันนี้อันนี้คือเจอจังๆ แล้วก็เห็นแบบ คือเห็นแบบชนิดที่ว่า มันเป็นไปได้ด้วยเหรือแบบนี้งงเหมือนกัน เพราะว่าวันนั้นน่ะ แม่เขาจะจูงวัวออกไปไปกินหญ้าตอนเช้านะเช้า เอ่อบ้านนอกก็จะประมาณหกเจ็ดโมงนี่แหละ ก็จูงวัวออกไป จะไปผูกให้มันกินหญ้าแล้วมันคลอดลูกมา เป็นลูกวัวน่ารักมากเลยตัวจ้ำม่ำยาวกระดกกระเดกวิ่ง แบบอารมณ์ดีอ่ะ กระดกกระเดกกระดกกระเดกกระจูงไป มันเป็นวัวแม่ลูกอ่อนเนาะมันเพิ่งคลอด เสร็จแล้ว ก็กำลังจะเอาวัวผูกนี่แหละเพราะยายอ่างไม่รู้มาจากไหนอีก เดินมาไม่รู้มายังไง แต่แต่ว่าแม่ก็ไม่กลัวนะแม่เป็นเด็กก็ไม่ได้กลัวปอบตาอ่างหรอกเพราะว่าไม่ไม่ค่อยเข้าใจคำว่าปอบกินเลือดอะไรเนี่ย เป็นเด็กก็จะ ก็จะมองเฉยๆอ้าวพ่อใหญ่อ่างมาพ่อใหญ่อ่างก็เดินผ่านไป พอผ่านไปปุ๊บวัวน้อยตัวน่ารักมากเลยอ่ะ มันล้มลงขาชี้ ตาเหลือก ขาชี้ฟ้าแล้วตาเหลือกชัก เก่งชักแล้ว แม่ก็บอกยายเรานี่แหละ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ ปอบตาอ่างกินงัวน้อยคอยมาไล่ออกให้แน่ว่ะ พ่อใหญ่อ่องกำลังถางมีดมีดประขอใช่ไหมถางถางหญ้าอยู่ เอ้าแกก็เดินถือถือมีดประขอมา แกก็บอกว่า เอ้าบักอ้างเจ้าของมึงไปพุ่นน่ะมึงสิมากินหยังงัวเขาเนี่ย ไปน้ำเจ้าของมึงหนุ่มเปียงวัวน้อยก็ชักกระเดกกระเดกมันก็ไม่มันก็ไม่ลุกสักทีหนึ่งพ่อใหญ่อ่องก็ถามว่ามึงสิให้กูไล่หรือมึงสิไปเอง สุดท้าย มันไม่ไปปอบตาอ่างมันกินวัว แม่ก็กลัววัวตายเนาะชักวัวตัวเล็กๆมันน่ารักเนาะ ตานี่เหลือกค้างเลยแม่แม่ก็เห็นแล้วแบบตะลึงเลยหุ้ย วัวหน่อยเป็นอีหยังแม่ ยายบอกปอบพ่อใหญ่อ่างตัวกินมันนี่ พ่อใหญ่อ่องก็เลยเอามีดน่ะแกก็มีคาถาคนสมัยก่อนนี่คือพูดก็พูดนะ คนสมัยก่อนนี่เขามีคาถาแทบทุกคนนะคนแก่ๆเขาจะมีคาถาแล้วก็จะท่องคาถาสวดอะไรก็ไม่รู้สวดพึมพำพึมพำเราก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกเป็นเด็กสวดไปแกก็เอามีดประขอนี่สับไปตามตัววัวสับป๊อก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  แป๊บเดียวเท่านั้นแหละลูกวัวที่มันตาเหลือกชักอยู่เงี้ย ลุกกระโดดลุกพรวดขึ้นมาแล้วก็สลัดหัวจำได้เลยสลัดหัวสลัดแล้วก็วิ่งกระโดกกระเดกเล่นเหมือนเดิม อ้าว พ่อใหญ่อ๋องบอกไปไปน้ำเจ้าของมึงผมไปทอดต้นกะเล่าแล้วเน้นเฝ้าไปมึงสิมันอยู่หนังนี้เจ้าของมึงไปแล้ว มึงกับต้องไปกับเจ้าของมึงมึงอย่ามาลองดีกับกู ไปไป แกก็เอามีด สับตัววัวเสร็จมันก็อย่างว่าแหละมันก็ลุกขึ้นมากระดกกระเดกลุกขึ้นมาแล้วมีการสลัดหัวด้วยนะจำได้ติดตาเลยน่ารักมากเลย สรุปแล้วก็คือปอบปอบพ่อใหญ่อ่างนั่นแหละแต่มันไม่ไม่ค่อยกินคน แล้วอยู่อยู่ไปก็ก็จะกินแต่สัตว์นี่แหละคนเขาก็จะล่ำลือนู่นนี่นั่น สุดท้ายแกก็น่าจะ หมดอายุขัยของแกเนาะ หมดอายุขัยแล้ว เอ่อแล้วตอนนี้มันไปเข้าคนนะสิ ไปเข้าคนเพราะว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่ อ่างนี่ตายแล้วแล้วมันไปเข้าคน เขาเลยถามว่าเออหมอหมอหมอไล่ผีปอบก็ถามว่า มึงเป็นไผเนี่ยมึงมาเข้าคนยังไงมึงมาแตะไสบอกมาเลย ข่อยเป็นพ่อใหญ่อ่าง พ่อใหญ่อ่างตายแล้วข่อยบ่มีหม่องอยู่ข่อยเลยมาอยู่เข็นหัว อันข่อยหิวข่อยบ่มีแนวกิน เอ่อข่อยเลยมาเข้าเข้าขอเขาขอแนวกินเขาว่า เขาก็ไม่รู้ว่าเขาเขายังไงนะตอนนั้นคือฟังเราเป็นเด็กเราก็ไม่ได้ไปดูหรอกอันนี้ผู้ใหญ่เขาพูดมา ไล่ไล่ปอบตาอ่างเนี่ยแล้วเขาก็เอาอะไรให้กินก็ไม่รู้อยากกินอะไรเขาก็เอาให้กินนั่นแหละ แล้วก็ บอกแกอย่ามาเข้าคนอีกนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้ว แกเข้าแค่คนคนเดียวนะแล้วเขาก็คุยกันกับหมอธรรมนี่แหละ หมอธรรมก็ไม่รู้สอนยังไงก็ไม่รู้แต่ปอบตาอ่างนี่ไม่ไม่ดื้อไม่ไม่แก่ พอพอนั่นมาแกก็ปอบแกก็หายสาบสูญไปเลยนะ ไม่รู้ว่า ตามกาลเวลาหรือว่าปอบ อาจจะ ไม่รู้ปอบอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ บางปอบก็จะ ดื้อด้านไล่ไม่ออกไล่ไม่ไปแต่ปอบตาอ่างเนี่ยเข้าคนครั้งแรก หมอทำคุยเขาก็ยอมทุกอย่างเขาก็ถอยออกไป แล้วก็ ตั้งแต่ตอนนั้นมาก็ปอบตาอ่างก็เหมือนหายสาบสูญไปเลยนะไม่ไม่เข้าคนไม่กินอะไรเลย อืม อันนี้คือคือเรื่องปอบตาอ่าง แต่แกก็สิ้นอายุไขไป ปอบก็สิ้นน่าจะสิ้นไปกับแกแล้วแหละ มันหายสาบสูญไปเลย เข้าคนแค่ครั้งเดียว
อืม
แล้วก็หายไปเลย คือไม่ไม่มีใครพบเจออะไรผิดแปลก แล้วก็ จะมีเอ่อเรื่องปอบในบ้าน หมู่บ้าน ปอบในหมู่บ้านนี่คือสมัยก่อนนี่มันจะมีศาลาเนาะศาลาเขาเรียกศาลากลางหมู่บ้านศาลาเนี่ย คือตอนนั้นก็ยังเด็กจำความได้อยู่เพราะวิ่งเล่นอยู่แถวๆนั้นผู้ใหญ่ ยายแก ไอ้ต้นต้น ต้นพันเนี้ย ต้นพยอมเนี่ย มันจะอยู่หน้าบ้านแก แต่ยายแกก็เสียไปนานแล้วแหละยายคนเนี้ย แกก็จะวันพระนะ วันพระวันโกน สมัยก่อนไม่มีลิงไม่มีค่างไม่มีชะนีแน่นอนสมัยก่อนนี่ แต่แกเห็นน่ะอยู่ต้นต้นพยอมเนี่ย มันปีนป่ายกลางคืนวันพระวันอะไรเนี่ย ปีนป่ายโหนห้อยโหนอยู่สองตัว เหมือนลิงเหมือนชะนีอย่างนี้แหละ แต่เวลาตกมายืนถึงพื้นเนี่ย ยาวแกบอกตัวสูงยาว น่ากลัวสูงยาวท่วมศาลาเลย แกบอกว่ามันเป็นเปรต บางวันก็ไม่มีลิงแต่มีหมาดำในหมู่บ้านเนี่ย คือแบบ คือคนก็เห็นเห็นกันเยอะนะ คือคือมีครั้งหนึ่งนะ เป็นเด็กอ่ะ อันนี้อันเดียวกันนี่แหละ วันวันพระ ก็หมามันเห่า คือศาลากลางหมู่บ้านนี่แหละ หมาตัวนี้จะเดิน บ้านมันไม่หมู่บ้านมันเล็กๆสิบเก้าหลังคาเรือนสมัยก่อนเนี่ย มันจะเดินเดินหมาหมาตัวดำใหญ่เดินผ่ากลางหมู่บ้านไปนะก็ไปศาลานี่แหละ ก็พากันส่องดู ตอนเป็นเด็กก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรนะ เพราะเป็นเด็กยังไม่มีความคิดอะไรก็แม่พาส่องก็ส่องตาม ปรากฏว่าเห็นหมาดำตัวตัวใหญ่เท่าเอวคนเนี่ยเดินสง่าผ่าเผยไป แล้วก็ไอ้หมาบ้านเนี่ย ตัวเล็กเนี่ยมันตามเห่าตามตูดไปนะ
อืม
มีหมาดำใหญ่ตัวหนึ่งเดินแต่หมาเล็กๆ หมาบ้านเราเนี่ย มันตัวไม่สูงมาก มันก็วิ่งเห่าเป็นขบวน ยายก็บอกว่ามึงเงียบเงียบไว้เด้อมึงอย่าเสียงดังมึงอย่าปาก เราก็จะถามอะไรก็ถามไม่ได้เพราะยายบอกสั่งห้ามห้ามพูดอยู่เงียบกิ๊บเลย ก็แอบดูกันก็เดินผ่ากลางหมู่บ้านไปเลย พอมันไปแล้ว ยายบอกผีปอบ ก็ก็เริ่มรู้สึกจะยังไม่รู้สึกว่าตัวเองจะกลัวผีปอบด้วยนะเมื่อก่อนเนี่ยเพราะว่ามันยังไม่เข้าใจว่าผีปอบคืออะไร ตอนแรกๆอะนะ กลางไปกลางหมู่บ้านไปศาลานี่แหละเขาก็เห็นกันหลายคน แล้วก็หมู่บ้านเมื่อก่อนเนี่ยคนนู้นก็เห็นคนนี้ก็เห็นก็เลยอืมผู้หลักผู้ใหญ่ก็ปรึกษากัน เคยแล้วก็เอาทำบุญบ้านทำบุญหมู่บ้านครั้งใหญ่เพราะว่าเขาว่ามันมีเปรตอยู่ต้นอันนี้แหละแต่ยายคนที่เห็นน่ะ คือแกแกก็เสียไปนานแล้วแหละเราเป็นเด็กเรา ชอบเล่นอยู่กับแถวๆผู้ใหญ่ หูนี่ก็ชะเง้อชะแงฟังบ้างเลยเด็กเนาะอยากรู้อยากเห็น แล้วก็ ทำบุญแล้วก็ เอายาขามาผูกต่อๆกันน่ะ สมัยก่อนนะถ้าจำเท่าที่จำได้ผูกต่อๆกันแล้วก็ทำหลักรอบรอบหมู่บ้านเลยเพราะมันเป็นหมู่บ้านไม่ใหญ่หมู่บ้านเล็กๆรอบแล้วก็ผูกผูกยาคาเนี่ยแล้วก็ เอาล้อมทั้งหมู่บ้านเลย เขาเรียกกันกันผี แต่ว่าตั้งแต่นั่นมาไอ้ตัวเปรตไอ้ตัวอะไรพวกนี้ก็ไม่เห็นเลยนะตั้งแต่เขาเขา เขาเอาพระมาสวด แล้วก็เอาหมออะไรมานี่แหละสมัยเด็กๆหมอทำนี่แหละมากัน มีพระมาสวดทำบุญแบบ เหมือนสวดอุทิศส่วนกุศลผลบุญให้ ให้เปรตพวกเนี้ย เขาเหมือนจะได้รับส่วนบุญแล้วก็ เขาไม่รู้ว่ามันหายไปเลยนะ ไอ้ไอ้ที่ห้อยโหนหรือมายืนเห็นเนี่ยแต่คนที่เห็นน่ะ มียายยายนี่แหละที่เสียชีวิตไปนานแล้วแหละ เอ่อแกเห็น คนน่ะ จะว่าแหละ คน มันอาจจะมีกรรมต่อกันใช่ไหมก็เลยเห็นคนอื่นน่ะไม่เห็นแต่แกน่ะเห็น
อืม
เห็นเปรตนี่นะเห็นบ่อยมากจนต้องปรึกษากันสมัยก่อน ก็คือ บทสุดท้ายก็คือ เอาพระมาสวดทำบุญบ้านทำบุญหมู่บ้านแล้วก็กันเขาเรียกกันบ้าน แล้วแล้วพวกเนี้ยก็หายไปเลยไอ้หมาดำนั้นก็ไม่มีด้วยนะ เหมือนเหมือนกับเหมือนกับมันให้หายไปเลยแบบ เอ่อเหมือนกับว่าไม่มีแล้วผีเปรตอะไรพวกเนี้ย ถ้าเท่าที่จำได้มันหายสาบสูญไปตอนนี้ถาม อ่าถามประสงค์ประสงค์บอกกูคือว่าเฮ้ยถามพี่สะพี่สะใภ้หรือพี่สงค์วะ เขาบอกบ่มีบ่เคยเห็นพอถามหลานสาว หลานสาวบอกมีอยู่อาเห็นเห็นมันว่าต้นอันเนี้ยเห็นแต่ว่าหนูหนูเกิดไม่ทัน เรื่องราวอ่ะคือคนรุ่นหลังอ่ะจะไม่รู้หรอกแต่คนรุ่น ปู่ย่าตายายน่ะรู้หมด แต่เราเป็นเด็กเราอ่ะชอบแม่เนี่ยชอบเวลาเล่นเนี่ยชอบเทไปหาผู้หลักผู้ใหญ่นะเด็กคนอื่นเขาไปเล่นไหนๆแม่เนี่ยชอบ กลุ่มผู้ใหญ่คุยอะไรกันนี่เหมือนกับเด็กจะสอดรู้สอดเห็นอะไรประมาณนั้นเนี่ย ชะเง้อชะแงหูอยากฟังว่าเขาเล่าอะไรเขาคุยอะไรให้ฟัง
คือเหตุการณ์ที่ปอบตาอ่างที่ไปกินเป็ดน่ะเพราะยายอ่างนี่ตายใช่ไหมแล้วปอบเนี่ยไม่มีที่อยู่เหมือนกับว่าก็เหมือนเหมือน
ใช่ เจ้าของ
ปอบผีเหมือนไม่มีคนเลี้ยงผีต่ออ่ะทีนี้ก็เริ่มเล่ร่อนแล้วไม่รู้จะไปไหนก็ไปเข้าคนแต่เจตนาเข้าคนก็อาจจะแบบให้รู้ว่าเออยังอยู่ต้องการความช่วยเหลืออะไรแบบนี้นี้
หิวหิว ใช่หิว
ปอบประเภทนี้ก็มีเนาะ
อยู่รั้วอยู่รั้วบ้านเขาเลย
เออก็คือเหมือนไปเกาะไปเกาะบ้านเขากิน
ไปเกาะตามรั้วบ้าน
แต่ว่าบ้านเราถ้าความเชื่อไทยเราก็คือมีผีบ้านผีเรือนอาณาเขตใครอาณาเขตมันก็อาจจะได้แค่นั้น
อืมเกาะเกาะอยู่รั้วแม่ก็ไม่รู้เขาบอกเขาอยู่รั้ว
เหรอ อ่ะสรุป
อยู่ตามรั้วเพราะว่าไม่ไม่มีที่อยู่เพราะตาอ่างตายแล้วเจ้าของปอบเนี่ยตายแล้ว
อืม
อันนี้คือคือมาเข้าคนแล้วพูดออกมานะ
อ่าสุดสุดท้ายก็พอเข้าคนปั๊บขอความช่วยเหลือพอเสร็จนู่น
อืม หิวหิว
พอนู่นนี่นั่นเสร็จปั๊บสรุปก็คือหายไปเลยในหมู่บ้านไม่มีปอบตาอ่างนี่เลย
อืมใช่ ใช่ตาอ่างครั้งครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลย
โห
ไม่ได้ยินข่าวข่าวเลย
อืม
ว่าไปเข้าใครอะไรหายไปเลย
แล้วแล้วไอ้เรื่องแปลกๆในหมู่บ้านเนี่ยไอ้ที่เล่าว่าเป็นลิงเป็นค่างเป็นเปรตเนี่ยคือมันเป็นไปได้ไหมว่ามันจะเป็น พวกของที่คนอื่นเขาเลี้ยงหรือว่า
ก็ ก็ไม่รู้มันอยู่มันอยู่กลาง
เขาบอกเขามันสูงเหรอ
เขาบอกว่ามันมันจะมีศาลาสมัยก่อนเนี่ย ศาลาแบบ มันมันเป็นศาลาไม้เออศาลาไม้สมัยก่อนศาลาไม้บันไดสามขั้นเงี้ย
เหมือนศาลาพักปะ
เอาไว้ทำบุญบ้าน แล้วมันจะมีต้นพะยอมอยู่ข้างๆต้นศาลาต้นใหญ่มากเลยนะ สูง แต่แต่แต่ยายที่เห็นอ่ะเขาบอกว่ามันมันตัวยาวๆ ปลาย
สูง
ปลายแล้วก็แบบโหนอ่ะโหนเออโหนโหนไปโหนมาโหนไปโหนมาก็ คือสมัยก่อนน่ะมันไม่มีหรอกลิงอะไม่มีชะนีไม่มีใครจะมาเลี้ยง
แต่มัน แต่มันสูงมากเลยนะ
แต่ว่าเวลามันยืนพื้นน่ะมันสูงลิ่วเลย
เออ
สูงท่วมศาลาเลยเขาเห็นแบบ วันโกนวันพระน่ะเขาจะไม่ค่อยกล้าดูหรอกเขากลัว
เดี๋ยวนะแต่เห็นว่า ตัวเดี๋ยวนะเขาบอกว่าตัวสูงใช่ไหมเหมือนเป็ดเลยเขาก็สันนิษฐานว่าเป็นเป็ดก่อน
ใช่ ใช่มันท่วมศาลาแต่เวลาห้อยโหนน่ะก็ก็เหมือนแบบ มือยาวๆเหมือนเหมือนชะนีเหมือนลิง
เหมือนสาวแบบเล่นอยู่ในรอบต้นไม้นู่นเลยเหรอ
สาวเออ ใช่สาวโดดไปคือแบบเหมือนเหมือนลิงอ่ะโหนต้นไม้อยู่อย่างนั้นสองตัว
ฮะ
เออแต่ว่ากลางวันไม่มี จะแต่ว่าวันธรรมดาก็ไม่ค่อยเห็นหรอกเขาบอกนะแต่ถ้าจะเห็นวันพระ วันพระใหญ่ๆนี่จะเห็น เหมือนเปรตมาขอส่วนบุญอะ
แต่แต่ไม่ได้เดินไปที่ไหนแต่ก็
ไม่ไม่เขาไม่ไปไหนเลยเขาเขาแค่อยู่ต้นไม้ต้นนี้เท่านั้น
คือเหมือนให้ให้คนเห็นเนี่ยเหรอ ขนลุกว่ะ
อืมอยู่อยู่ต้นไม้ต้นนี้เท่านั้นแล้วก็ เอ่อยายคนที่เห็นน่ะเขาบอกว่ามันมันมันเหมือนมันโหนไปโหนมาโหนไปโหนมาแล้วก็
เออ
โดดต้องมายืนแล้วมันสูงท่วมศาลาเลยตัวยาว
เออ อุ้ยแต่อันนี้แปลกอันนี้แปลกคือพูดถึงเปรตอะคือภาพลักษณ์
อืม
คนเราคือตัวสูงเท่าเป็นลานยืนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มือเท่าต้นตาล
เออมือมือนั่นแหละ
แต่อันเนี้ยสูงยาว
แต่แต่อันนี้คือ อันนี้คือคือที่ฟังมาเนี่ยคือเหมือนเหมือนเหมือนฉีกกฎเลยนะเหมือนฉีกที่เราเคยรู้อะ
อืม แต่เขาก็ว่าเปรต
แต่เขาก็สันนิษฐาน สันนิษฐานว่าจะเพราะว่าสูง แต่ อยู่ตรงต้นไม้ก็โหนต้นไม้เล่น
มาโชว์ตัวหน่อยนึงแล้วก็หายไป
อ่าก็สันนิษฐานไป
แต่สสมัยก่อนเนี่ยปอบอ่ะคือ คนคนที่ไม่เชื่อก็มีคนที่แต่คนอีสานเนี่ยยังไงก็
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อว่ามี
แต่แต่ปอบนี้ต้องยอมรับนะว่าดังที่โซนอีสานเยอะนะ
อืม
คือขึ้นชื่อว่าอีสานเนี่ยถ้าผีอันดับหนึ่งที่ทุกคนนึกออกก็น่าจะเป็นปอบนะ
น่าจะเป็นปอบ
คือให้เป็นอันดับหนึ่งแล้วก็สมัยนี้ก็ยังเชื่อว่ามันมันก็ยังมีอยู่เรียกว่ามันก็เป็นความเชื่อนั่นแหละ
มันยัง เออ
เออมันเป็นความเชื่อ ความเชื่อมันคู่กับความกลัว มัน มันก็เลยแบบ มันพูดยากเหมือนกันนะ
เอาเอาเอาแถมอีกนิดได้ไหม
อะไร
ปอบมากับข้าวต้มข้าวต้มมัด
อ๋อ เออ เรื่องนี้อาแถมให้ใครใครดูใครดูถึงตอนนี้ต้องบอกว่าของแถมนะ
เออ คือ ของแถมคือสมัยก่อนนี่ทำงานอยู่สมุทรปราการคืออ่าเป็นบริษัททำกับซีฟู้ดอ่ะ
เออ
เอ่อกุ้งปลาหมึกนะถ้าใครรุ่นเก่าๆดูอาจจะมีหลายคนเคยทำเอ่อไอ้ที่สมุทรปราการนะ มีคนเขากลับบ้านไป แล้วเขาก็ห่อข้าวต้มมา เอาข้าวต้มนี่มามากินที่บ้านเอ้ยมากินที่โรงงานอันเนี้ยอะไรที่เป็นแปลกมากเลย ปรากฏว่าพอเอาห่อข้าวต้มออกมากินอ่ะ ปอบเข้าเพื่อน พอเขาถามมึงมาจากไสนี่ปอบปอบกรุงเทพกับมีที่มันเป็นไปบ่ได้หรอกมันมากับไผเนี่ย กูมากับข้าวต้มมัด กูกลับบ้านบ่ได้เอ้าแล้วมึงมาจังใดมึงคือมากับข้าวต้มมัด มีการบอกให้ไปส่งด้วยนะ อ่าปอบอ่ะ บอกมากับข้าวต้มมัดสมัยก่อนนี่ทำงานอยู่ที่บริษัททำกุ้งปลาหมึกอ่าอยู่ที่แถวแถวสมุทรปราการนะน้ำแดง
เป็นพวกเออ
เออถ้าใคร <laughs> เคยก็ โอ้ ปอบมาจากจากขอนแก่นมาจนถึงสมุทรปราการ นั่งรถมาตั้งแต่ขอนแก่นมาจนถึงสมุทรปราการก็ตั้งหลายกิโลนะ แต่ขากลับขอโทษนะปอบกลับไม่ได้บอกให้ไปส่งขึ้นรถอ้าว แย่เลยแต่ว่าเรื่องราวจะจบลงยังไงจำไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนั้นมัน มันเป็นการทำงานแล้วก็ คือแบบเพื่อนๆกลับบ้าน เอาข้าวต้มมากินโอ้มันมันมันเข้าคนนะแต่ว่า มันก็ออกเองไม่มีไม่มีอะไรมาไล่หรอก บอกมากับข้าวต้มมัด กลับไม่ได้กลับไม่ถูก <laughs> มันก็เป็นไปได้นะ
นี่ไง เหมือนเห็นไหมเข้าคอนเซปต์หมอปลาเลยเห็นไหม
เห็นไหม ทำไม
ว่าก็ผีมันเก่งจริงมีอิทธิฤทธิ์จริงอ่ะมันต้องไปไหนไปไหนมาเองไปหากินเอง
เออ
<laughs> อันเนี้ย
อันนี้มัน
อันนี้คือตอนแรกผมฟังจากแม่แล้วอะรู้สึกว่าแบบอย่างนี้ก็มีด้วยวะ
อืม
แล้วปอบมัน มันมันติดรถมาด้วยอ่ะเออถ้าเกิดเรา
มามากับของข้าวต้มมัด
อันนี้คือเดี๋ยวสรุปก่อนคือคนนี้เขากลับก็คือไปกลับต่างจังหวัด
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็เอาของที่ต่างจังหวัดอ่ะกลับมาแล้วคราวนี้ก็มีของมากินที่โรงงาน
เออ ใช่ ข้าวต้มมัด
เออข้าวต้มมัดมากินที่โรงงาน
เออ
แล้วปรากฏว่าไอ้ปอบนะอยู่ในขนมแล้วก็
แกะ ข้าวต้มมัด
เออข้าวต้มมัด
เออ
เสร็จกิน
พอแกะ
กินแล้วก็เข้าเข้าเสร็จเหมือนกับว่าจะจะไม่ได้มาทำร้ายแต่มาบอกว่า
กูกลับบ้านบ่ได้
เนี่ยแหละเนี่ยแหละใครดูถึงตอนนี้แล้วใครเข้ามาดูคลิปผมนะคุณเก่งกว่าผีอีก
กลับ
<laughs> ปอบที่คิดว่าแน่กินตับไตไส้พุงคุณอะหาทางกลับบ้านไม่เจออะ
เออ
<laughs> คุณคิดเอาแล้วกัน
เออ
<laughs> ไอ้เรื่องเนี้ยผมฟังครั้งแรกผมยัง
มันตลกนะ
ฮะ ฮะ <laughs> อะไรวะ
เออ แต่แต่ว่าที่สมุทรปราการมันไม่มีหมอผีหมอทำอะไรอยู่แล้ว
อ่าสรุปสรุปก็
ออกเอง
พาไปส่ง
เออ
ออกเองอ่ะสรุปไปส่งไหม
ก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วตรงนั้นอ่ะ
เออแต่แต่
เออไม่รู้ว่าเขาจัดการกันยังไงคือเราก็มันมันมันลืมมันแบบมันลืมไปเออมันนาน
อ่ามันก็นานแล้ว อันนั้นแม่ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
คือคนคือไม่รู้เขาตกลงกันยังไงไปส่งยังไงแต่ว่าเขาบอกว่าเออกูสิไปส่งมึงเออเออเออเพื่อนบอกอย่างนี้เออกูสิไปส่งมึงขึ้นรถมึงขึ้นรถหันมึงขึ้นรถนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นไง
เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
โดยสารโดยที่ไม่ต้องซื้ออะไรเลย
เออ
แล้วเออแล้วอยากจะรู้ว่าส่งขึ้นรถผมอยากจะรู้ว่า <laughs> ไอ้
หรือว่าเขาหรือว่าเขาขี่รถไปส่งหมอชิดก็ไม่รู้นะ
ไอ้ แล้วมันจะไปนั่งตรงไหนวะถ้ามันขึ้นรถปออ่ะ
อืม เขาเขาเขาถ้ากรณีนี้เขาจะบอกไปกูสิไปมึงมาน้ำกูเด้อมันก็จะตามไป
อืม อ่าแล้วก็ขึ้นรถ
เออแล้วก็จะบอกว่ามึงขึ้นรถนี่เด้อไปลงบ้านหอดบ้านมับเลย
เออลงผิดจังหวัดนี่ฮาเลยนะตลกมากเออเรื่องนี้ก็โอเคก็คลิปนี้คลิปนี้ก็เป็นเรื่องที่หกแล้วนะครับก็ใครดูถึงตอนนี้ก็ต้องบอกว่ารายการมานั่งเล่าก็จะค่อยๆแบบพัฒนาไปเรื่อยๆนะก็คือผมเนี่ยนำร่องมาก่อนนะก็ไม่รู้ว่าจะให้มันอยู่ในรูปแบบไหนนะครับว่าจะให้มันอยู่ยังไงแต่พอดีแล้วผมผมตัวผมเองอ่ะมีสต็อกเยอะมีทั้งเจอเองแล้วก็มีคนเล่าให้ฟังแล้วก็ไปฟังคนอื่นเขามาส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่ซะมากกว่าเด็กนะครับเพราะว่าผมเองก็ชอบคุกคีกับผู้ใหญ่เพราะคุยรู้เรื่องมากกว่าเด็กคนรุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอดีเลยแม่ก็แบบสายสายนี้จริงๆเลย
ของพวกเนี้ย <laughs> บังเอิญเรื่องเยอะด้วยนะ
หวัด เรื่องเยอะมาก
เรื่องเล่าเยอะ
เยอะกว่าผมอีกอะลิสต์รายชื่อมาแบบอ่ะโอเคเอาแม่มานั่งเล่าด้วยดีกว่าทุกคนก็จะเห็นว่าตอนแรกย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆของรายการมานั่งเล่านะก็จะ มีแค่ม่านอันนึงตอนนั้นก็คือยังไม่พร้อมอะไรหลายๆอย่างแหละแล้วก็ห้องก็ยังจัดอะไรยัง หาจุดลงตัวของรายการไม่ได้ด้วยเออว่าจะเอายังไงสุดท้ายก็ มาจัดแบบให้มันดูกว้างนิดนึงเพราะว่าผมดูตัวเองแล้วมันอึดอัดมากเลยเออพอได้จัดสรรปันส่วนภาพที่ออกมาที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้ก็ รู้สึกว่ามันก็จะมีความอึดอัดน้อยลงนะครับแล้วก็เรื่องเล่าก็อาจจะ ดีขึ้นตามสภาพนะครับเรื่องของ อะไรอย่างนี้ด้วยคนที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วก็ คนที่ดูผมมาตั้งแต่ที่ไม่ใช่คลิปรายการเนี้ยก็จะรู้ว่าเออผมนี่มีช่วงที่แบบมันแย่ด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนี้ก็คงที่ครับก็จะมี อะไรหลายๆอย่างดีขึ้นตามลำดับรวมถึงรายการนี้ด้วยนะครับก็จะมีผมแล้วก็แม่แต่ส่วนเนี้ยตอนเนี้ยจะให้แม่เล่าเป็นหลักก่อนเพราะว่าเรื่องแม่นี่น่าสนใจมากแล้วก็เยอะมากนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูด้วยฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแล้วก็ใครมีเรื่องอะไรที่แบบ เจอลักษณะเนี้ยพูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็เรื่องของแม่มีอีกเยอะนะครับมีอีกเยอะแล้วเจอกันทุกวันศุกร์นะครับเวลา เวลาอะไรวะหกโมงเย็นหรือ สิบแปดนาฬิกา หรือ สิบแปดนาฬิกานะครับผมวันศุกร์นะครับก็จะเป็นการลงคลิปของรายการมานั่งเล่าเป็นหลักนะครับในช่องของดิวอะนะนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้
มาเป็นกำลังใจ
ให้แม่ผมด้วยละกันนะครับ
ให้ให้ให้ยายวงหน่อย
เออแต่ชอบนะชอบนะชอบไอ้ผีข้าวต้มเนี่ยแหละ
อืม
ผมว่าผมว่า
มันฮาดี
ผมว่า เอ็ม วี พี นะใครดูถึงตอนนี้ เอ็ม วี พี มากเลยนะ
อืม
ลงผิดจังหวัดเนี่ยฮานะผมขอบอก รถจอดตรงไหนลงมันตรงนั้นแหละรถจอดพักอยู่แม่งลงศาลาข้างทางเออเลยนะเป็นคนคนก็เออนะเหมือนกันนะเออผีก็น่าจะเหมือนกันแหละ
เห็นเห็นแต่ผีหลอกคนอันนี้คนหลอกผี
อันนี้คนไม่ได้หลอกผีครับอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าพูดให้พูดพูดไม่เคลียร์ผีไม่เข้าใจ เออก็ประมาณนี้โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายขอบคุณมากครับ